ข่าวสารโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ใครได้รับสิทธิ์ 10,000 บาทเฟส2นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะเปิดให้เช็คสิทธิ์นะครับผ่านแอปทางรัฐนะครับถ้าใครได้ 10,000 บาทเฟส2นะครับ มาดูวิธีการผูกพร้อมเพย์ธนาคารต่างๆกันเพราะเขาจะโอนเงินสดนะครับผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชน13 หลักนะครับที่ผูกกับพร้อมเพย์ธนาคารต่างๆนะไม่จำกัดธนาคารนะครับธนาคารต่างๆนะ ซึ่งจะโอนผ่านตัวนั้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องไปผูกด้วยนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับอายุเยอะผูกไม่เป็นนะครับลูกๆหลานๆก็สามารถจะไปผูกให้กับนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าในแต่ละธนาคารต่างๆผูกพร้อมเพย์อย่างไรนะครับดูให้ละเอียดนะฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะครับขอให้ผู้สูงอายุ 60 ปีบวกขึ้นไปและลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้เงินพร้อมกันนะครับ 10,000 บาทนะพรุ่งนี้ไม่ได้โอนเงินนะครับพรุ่งนี้จะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์หรือยัง
เอามาดูที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ขั้นตอนการสมัครบริการพร้อมเพย์ผ่านแอป SCB Easy ใครมีแอป SCB Easy นะครับ ก็เข้าไปเลยนะ เข้าไปที่แอปเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วกดยอมรับเงื่อนไขและกดถัดไป เสร็จแล้วมีให้เลือกนะครับ พร้อมเพย์2แบบก็คือแบบเบอร์กับแบบประชาชน ให้เลือกแบบเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับเสร็จแล้วนะครับเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์คือบัญชีที่จะเป็นที่รับโอนเวลาคนโอนเงินผ่านพร้อมเพย์มามันจะเข้าบัญชีนั้นแหละนะครับเราเลือกเอาถ้ามีบัญชีเดียวมันก็ไม่ต้องเลือกนะถ้ามีหลายบัญชีก็เลือกเอาสักบัญชีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้กดยืนยันเบอร์มือถือด้วย OTP นะครับต้องยืนยันก่อนว่าเป็นเราจริงเสร็จแล้วก็ผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะครับเสร็จสิ้นเห็นไหมไม่กี่นาทีเองนะครับเสร็จแล้วง่ายๆไม่ต้องไปสาขาให้แน่นนะครับคิวเยอะต่อมาธนาคารกรุงไทยนะครับหรือแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับก่อนอื่นนะครับเข้าแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะ เลือกบริการธนาคารนะครับบริการธนาคารเสร็จแล้วเลือกบริการพร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วเลือกบัญชีนะครับที่ต้องการจะผูกนะแล้วก็กดผูกพร้อมเพย์เลือก ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันเรียบร้อยนะครับเป็นการผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆสะดวกรวดเร็วต่อมาธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเข้าไปที่แอป KMA กรุงศรีโมบายแอปนะครับเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์นี่เมนูนี้นะครับ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขกดยอมรับเงื่อนไขนะครับเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ว่าจะใช้บัญชีออมทรัพย์ตัวไหน เลือกว่าที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเบอร์มือถืออันนี้เลือกเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดและกดถัดไปนะครับลงทะเบียนพร้อมเพย์เสร็จสิ้นนะครับมีการผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จสิ้นเรียบร้อยง่ายๆนะครับผ่าน 6 ขั้นตอน ต่อมานะครับธนาคารออมสินนะแอป MyMo นะครับแอป MyMo ธนาคารออมสินก่อนอื่นเข้าแอป MyMo นะครับเลือกเมนูอื่นๆ คลิกเลือก GSB พร้อมเพย์นะครับ ตรวจสอบผูก GSB พร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็รอได้เลยนะ มาดูรายละเอียดก่อนคลิกเมนูนะครับพร้อมเพย์กดยอมรับดูรายละเอียดนะครับเลือกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับการสมัคร GSB พร้อมเพย์ นะครับเลือกบัญชีนะครับก็เสร็จสิ้นนะรอรับ เงิน 10,000 บาทได้ ธนาคาร CIMB ไทยนะครับก่อนอื่นนะเข้าไปที่แอปธนาคาร CIMB ไทย Digital Banking นะครับเลือกอื่นๆนะครับเลือกตั้งค่าเลือกบริการพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เลือกกดสมัครบริการด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและกดยืนยันก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับการนะครับ ตั้งค่าพร้อมเพย์ผ่านธนาคาร CIMB ไทยนั่นเองนะครับ ต่อมา สุดท้ายแล้วธนาคาร กสิกรไทยนะครับกสิกรไทยให้เข้าแอป K Plus นะครับเลือกนะบริการอื่นๆนะครับเลือกพร้อมเพย์นะครับเสร็จแล้วกด เลือกลงทะเบียนหรือแก้ไขเลือกลงทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชนกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักเลือกบัญชีกดยอมรับและยืนยันนะครับ หน้าจอจะแสดงการลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับการผูกพร้อมเพย์นะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะมีข่าวพนักงานนะครับธนาคารหลายแห่งนะครับต่าง ยุ่งๆเลยนะเพราะทุกท่านระดมกันไปแต่ละธนาคารแต่ละแห่งเพื่อไปทำการสมัครพร้อมเพย์นะครับทั้งที่บางอย่างเราสามารถสมัครพร้อมเพย์ด้วยตัวเราเองได้นะครับเพราะเรามีแอปอยู่แล้วใช่ไหมบางคนมีแอปอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปให้มาเสียเวลาในการต่อคิวอ่ะเพราะว่าคิวนานแล้วก็พนักงาน ท่านอื่นๆนะครับที่อยู่ที่ธนาคารจะได้ไปทำงานด้านอื่นๆแทน เราจะได้ลดนะกระบวนการได้นะครับถ้าเรามีแอปอยู่แล้วนะอันนี้หมายถึงมีแอปอยู่แล้วหรือมี ATM หรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถไปทำได้ ง่ายๆด้วยตัวของเราเองแล้วก็ได้ที่บ้านถามว่าเมื่อทำแล้วผูกแล้วเราอยากทดสอบ นะครับว่า แอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่าหรือเราจะรับเงินได้หรือไม่นะครับสามารถลองให้นะครับใครก็ได้นะโอนตังมาสักบาทหนึ่ง นะบาท2บาทก็ได้โอนตังมาด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา นะเราจะรู้ทันทีเลยว่าเงินมันเข้าหรือเปล่านะครับเงินมันเข้าหรือเปล่าเพราะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆมันมีรูปแบบการสมัครแล้วก็การทดสอบอยู่ นะครับไม่ยากอะไรเพราะนั้นทุกคนไปลองทำกัน
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง